ประเภทของแร่ จำแนกตามประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง แร่ประกอบหิน แร่ประกอบหิน หมายถึง แร่ที่มีส่วนประกอบของหิน เช่น หินแกรนิตประกอบไปด้วยแร่ควอตซ์ เฟลด์สปาร์และไมกา หินปูนประกอบไปด้วยแคลไซต์ และอื่น ๆ แร่ประกอบด้วยหินแต่ละชนิดละลายและแทรกตัวอยู่ในเนื้อหิน แยกออกมาใช้ได้ยาก แต่ถ้ามีปริมาณมากมากจะสามารถนำมาใช้ทางอุตสาหกรรมได้ แต่ถ้ามีปริมาณที่น้อยมาแยกจะไม่คุ้มค่าต่อการลงทุน สอง แร่เศรษฐกิจและอุตสาหกรรม หมายถึง แร่ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจหรือทางอุตสาหกรรม แบ่งได้เป็นสองประเภทดังนี้ คือ แร่โลหะ เช่น แร่เงิน ทองแดง สังกะสี ตะกั่ว เหล็ก ดีบุ สแตนเลส และอลูมิเนียม สอง แร่อโลหะ เช่น แร่เฟลด์สปาร์ แกรไฟต์ ดินขาว ใยหิน ฟอสเฟต ยิปมัส ภาคที่มีการทำเหมืองแร่มากที่สุดในประเทศไทย ภาคใต้มีการทำเหมืองแร่มากที่สุดและเป็นรายได้สำคัญของภาคใต้ แร่ดีบุ พบได้มากที่สุดในภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นแร่ที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทยมากที่สุด แร่พลวง พบได้ที่สุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครราชสีมา แร่ฟลูออไรต์ ยิปมัส ดินขาว พบที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี